สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีก เช่นเคยนะครับ วันนี้ได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระประธาน ยุคปลาย ช่างหลวง วิจารณ์เจรไนย องค์นี้ เพื่อนๆดู ดีๆนะครับ ลักษณะสีผิว วรรณะของท่านออกเหมือน เนื้อเน่า นะครับ ครูบาอาจารย์ก็พาเรียกอย่างนั้นนะครับ สมเด็จ องค์ไหนที่เราใช้ แฝนติดตัวเป็นประจำ ความเค็ม อากาศ แล้วก็ โดนผิวเราอยู่เป็นประจำ เขาก็จะซึมซับเอาเหงื่อไคลของเราเข้าไป ผิวพระก็จะออกมันวาว ที่เป็น คราบ ฟองเต้าหู้อยู่แล้วหรือเป็นคราบแคนไซต์อยู่แล้ว เขาก็จะออกลักษณะดำคล้ำนะครับเพราะ ซึมซับดูดซับเหงื่อไคลเราเข้าไป ครูบาอาจารย์โบราณท่านสังเกต ท่านจึงบอกพวกเราว่า ลักษณะเหมือนเนื้อเน่านะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้นะครับ เราก็ฟังไว้นะครับเพื่อนๆเป็นองค์ความรู้ของเรานะครับ เพราะ ว่าไปแล้วพวกเราในยุคนี้ก็ไม่มีใครเกิดทัน ยุค ในสมัยการสร้างพระสมเด็จนะครับ170 ปีผ่านมาแล้ว ไม่มีใครเกิดทัน ที่เรารู้เราก็เรียนตามตำรา สืบ จำเอาตาม ประวัติศาสตร์ ค้นคว้าดูจากผู้รู้ จากเรื่องเล่าผู้มีประสบการณ์นะครับ ดังนั้นโบราณท่านจึงบอกว่าพระแท้เนี่ย หาง่ายมากกว่าพระแพงนะครับเพื่อนๆเราจะเจอพระสมเด็จได้นี่ต้องมีสองกำลังหนึ่งกำลังเงินสอง กำลังความรู้ นะครับเพื่อนๆมีอย่างไหนครับถ้าเรามีกำลังเงิน เราไม่มีกำลังความรู้เราก็หาง่ายนะครับ ทั่วไป เจอแน่นอน แต่จะเจอพระแท้หรือไม่เราไม่รับประกันนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเงินแต่เรามีกำลังความรู้อันนี้เจอแน่นอนนะครับเพื่อนๆเจอแน่นอน พ่อใหญ่มหา confirm นะครับ เพราะ มีหลักฐานที่อ้างอิงมีประวัติศาสตร์ที่บอกเล่ามีเรื่องราวให้เราสืบค้นหาได้ว่า พระสมเด็จแท้ เริ่มต้นองค์ละ500องค์ละพันในตลาดล่างเราเนี่ย สุดท้ายแล้ว นำมาตกนำมาต่อนำมาเช่าหาในราคาหลายสิบล้าน 30-50 ล้านในยุคปัจจุบันนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองศึกษาค้นคว้าดูนะครับ พระในตลาดระดับทั่วไป หรือล่างสุดเริ่มต้นที่500ถึง 1,000เนี่ย มาจบลงณปัจจุบันนี้ หลายสิบล้านบาทนั่นแสดงว่าพระองค์นั้นแท้นะครับแท้ทุกองค์ประกอบนะครับเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหาใช้คำว่าแท้ทุกองค์ประกอบ มวลสาร อายุความเก่า ผ่านกระบวนการทดสอบจบลงด้วยหลักวิทยาศาสตร์กล้อง 1000x นะครับ ต้องขอย้ำนะครับจบลงด้วยกล้อง 1000x ที่ขยายเนื้อ ดูมวลสารดูอายุ แล้วก็ สามารถที่จะบอกได้ว่ามวลสารแต่ละชนิดเกิดขึ้นในยุคใดเห็นไหมครับ170 ปีผ่านไปเนี่ย ประวัติ การสร้างเรื่องราว ช่วงโอกาสเนื้อหามวลสารรูปทรงแบบพิมพ์ ทุกอย่างครบองค์ประกอบ เห็นไหมครับ ดังนั้น พระเนี่ยจึงไปจบลงที่หลายสิบล้านบาทนะครับจากพระ ตลาดล่างนะครับ เริ่มต้นองค์500ถึงองค์ละพันเนี่ยครับ อันนี้พ่อใหญ่มหาฟังจากเซียนใหญ่เลยนะครับเป็นครูบาอาจารย์ในระดับ สมาคมระดับชมรมใหญ่ของเมืองไทย นะครับ คือท่านเล่าให้ฟังนะครับ ฟังแล้วก็มากรองข้อมูลนะครับเพื่อนๆแล้วก็ มาเทียบแล้วก็มาเปรียบเทียบแล้วก็มาดูเรื่องราวความเป็นมาของพระสมเด็จระดับต่างๆ แล้วเราก็ มาประมวลเป็นองค์ความรู้ของเรานะครับ นี่แหละครับพ่อใหญ่มหาจึงมีพระแท้ในครอบครอง ทั้งที่พ่อใหญ่มหาก็ไม่ได้เป็นคน มีปัจจัยมากนะครับ เพียงแค่ว่าเราอาศัยองค์ความรู้เราเนี่ย เราก็ต้องลงทุนบ้างนะครับเพื่อนๆเรา ไป เรียนค่า ศึกษา เรียกว่า อย่าว่า ค่าเรียนเลยนะครับเป็นเพียงค่าขึ้นครูก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆเราใช้คำว่าถ้าเราอยากได้ความรู้จากครูบาอาจารย์มันก็ธรรมดาเลยครับโลกปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนแปลง ท่านน่ะ อาศัยเรียนอาศัยจดจำเรียกว่า ค่าประสบการณ์วิชาชีพเอาง่ายๆนะครับเพื่อนๆเรียกว่าค่าประสบการณ์วิชาชีพ ท่านไหนที่เพื่อนๆน่ะที่ชอบพอพระสมเด็จน่ะ ท่านไหนที่เรามองว่า ท่านน่ะใช่เลยนะครับคนนี้แหละใช่เราก็ลองเข้าไปดูนะครับ ท่านเราอาจจะเสียเงิน จำนวนหนึ่งนะครับบางท่านก็เสียครั้งเดียว เสียครั้งเดียวเรียนรู้ตลอดชีวิต บางครั้งก็เดือนหนึ่งก็ คอร์สนี้1เดือนนะครับ1เดือน อาทิตย์หนึ่งเสาร์อาทิตย์อย่างนี้นะครับ1เดือนก็ 8-9 วันอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับ เราก็ได้ความรู้มา หรือบางครั้ง เราอยากจะส่งพระเราเข้าประกวด เราก็ส่งเข้าประกวดอันนี้พ่อใหญ่มหาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับ เพราะ เราอยากให้พระเราแท้ส่งเข้าประกวดได้ใบรับรองมาเป็นพระแท้ อันนี้น่ากลัวนะครับครูบาอาจารย์ท่านที่พ่อใหญ่มหาเคยเข้าไป พูดคุยเรียนกับท่านท่านบอกว่า ท่านไม่เคยรับใบประกันพระแท้นะครับน่าแปลกนะครับท่านอายุมากแล้วนะครับท่านอายุมากแล้วท่านเป็นเซียนพระระดับ ประเทศเลยนะครับ ท่านไม่เคยมองใบ รับประกันบางคนมีใบรับประกันพระแท้เนี่ยมาขายให้ท่านนะ ท่านบอกเลยว่านี่ เกตาเปล่านะครับไม่ผ่านนะครับ ถ้าใครอยากจะไปให้ท่านซื้อเนี่ยเอาพระไปเลยไม่ต้องมีใบรับประกันท่านมองดูเป็นพระแท้ท่านซื้อเลยท่านบอกนะครับท่านเช่าเลยนะครับ ท่านพูดจริงทำจริงนะครับ แต่ท่านก็ให้ความรู้ พวกเราดีนะครับอันนี้พ่อใหญ่มหา นับถือท่านนะครับ ตอนนี้ถ้าช่วงไหนมีโอกาสก็ยังไปพูดคุยกับท่านนะครับไปนั่งจิบกาแฟ ซื้อของไปฝากไป พูดคุยกับท่านอยู่เสมอนะครับ หรือบางครั้งพ่อใหญ่มหาก็ เวลามีประกวดพระนะครับแถวแจ้งวัฒนะเนี่ยแถวศูนย์ราชการแถว TOT เนี่ย สมัยก่อนโควิดยังไม่มาเนี่ยก็มีบ่อยนะครับ3 เดือนครั้งนะครับหรือแม้กระทั่งเนี่ยที่ มหาลัยราชภัฏพระนครเนี่ยศูนย์ พุทธปรัชญาวิทยาลัยของมหาลัยราชภัฏพระนครเนี่ย พ่อใหญ่มหาก็ไปนะครับ ไปแต่ไม่ได้ ส่งเข้าประกวดนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นกรรมการตัดสินด้วยนะครับไปนั่งดูไปนั่งส่องนะครับไปพูดคุย นะครับ ทุกสมาคมพ่อใหญ่มหามีบัตรสมาชิกนะครับ เสียบัตรสมาชิกตลอดชีพนะครับ VIP นะครับ ก็ได้ความรู้นะครับเพื่อนๆคือจุดประสงค์พ่อใหญ่มหานี้ มีพระ ไม่ได้ที่ต้องการที่จะ ปล่อยนะครับ คืออยากเห็นนะครับอยากเห็นว่าพระแท้ที่เขาว่าแท้เนี่ย มันแท้ยังไงมันแท้แบบไหน นะครับ คืออยากจะได้ครอบครองท่านนะครับ เหมือน เมื่อคืนนะครับเพื่อนๆมีพระองค์หนึ่งนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับเพื่อนๆพระสมเด็จที่พ่อใหญ่มหาเอาขึ้นคอมาหลายสิบปีนะครับ ขึ้นห่มจีวร ตลับทองสร้อยทองเนี่ยขึ้นคอตลอดนะครับ แต่เนื่องจากว่า3 เดือนที่ผ่านมานี่มาทำคลิป ลง YouTube เนี่ยพ่อใหญ่มหาก็เลยนิมนต์ท่านออกจากกรอบทอง มาวางไว้ตะกร้าร่วมกับองค์อื่นนะครับที่เป็นพระแท้นะครับเพื่อนๆ90 กว่าองค์นี่ คือ คลิปพระองค์นี้ ทำเมื่อเกือบ2 เดือนที่แล้วนะครับ คลิปต้นๆนะครับที่นำท่านออกมาลงคลิปนะครับ ทำเสร็จก็วางไว้ในตะกร้าแล้วก็ทำคลิปองค์ต่อไป แล้วก็ทับท่านไว้ ทับท่านไว้อยู่ใต้สุดนะครับเพื่อนๆเมื่อวานนะครับเมื่อวานตอนเย็นพ่อใหญ่มหาก็นำพระที่ใส่ไว้ในตะกร้าออกมาเป่าออกมาขัด แล้วก็เรียงใหม่ แล้วก็เผอิญว่านำพระองค์ที่เคยขึ้นคอนะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ข้างบนสุด ข้างบนตะกร้าสุดนะครับเมื่อคืนนี้ฝันนะครับเพื่อนๆเมื่อคืนนี้ฝันว่า นอนทับท่านอยู่นาน พ่อใหญ่มหานอนทับพระท่านนอนทับ พระสมเด็จองค์นี้นอนทับนาน แต่ หลังจากนั้นก็ได้นำท่านออกมาวางไว้บนหน้าอก พอมารู้ว่านอนทับท่านนานแล้วก็พลิกตัวก็เห็นว่าเรานอนทับท่านอยู่นานแล้วก็นำพระท่านนั้นออกมาวางไว้ที่หน้าอกแล้วพ่อใหญ่มหาก็ตื่นจากความฝัน ตกใจนะครับเพื่อนๆรีบเข้าห้องพระเลยแล้วก็มาดูว่าพระองค์ไหนที่เราฝันเห็น ก็เป็นองค์บูรพาพยัคฆ์นะครับ เพื่อนๆลงไปศึกษาดูนะครับคลิปต้นๆนะครับ พ่อใหญ่มหาตั้งชื่อให้องค์นี้ว่า องค์บูรพาพยัคฆ์นะครับเนื้อข้าวสารสุกนะครับเนื้อข้าวสุก นะครับเนื้อข้าวสุก ออกสีดำเข้มๆนะครับในคลิปนั้น องค์นั้นแหละครับ คือเป็นสิ่งที่แปลกมหัศจรรย์นะครับพ่อใหญ่มหาเนี่ยแขวนท่านตลอดนะครับเป็นองค์ประจำกายเลยล่ะครับ แต่พอ ช่วงโควิดอยู่บ้านเนี่ยนำท่านออกมาทำคลิปเนี่ยทำเสร็จก็วางไว้ ในตะกร้า คือนำเสนอองค์แรกๆนะครับแล้วก็องค์ต่อไปก็นำเสนอแล้วก็วางทับกันลงไปทับกันลงไป เมื่อวานนะครับตอนเย็นนำท่านออกมาปัดเป่าแล้วก็วางใหม่ แล้วก็นำองค์บุรพาพยัคฆ์องค์เนื้อข้าวสุกมาวางไว้ข้างบนสุดเลยแล้วก็ฝันนะครับทีนี้ฝันว่าพ่อใหญ่มหานี่นอนทับท่านนาน จนพลิกตัวขึ้นแล้วก็เห็นพระอยู่ข้างล่างเสื่อเอ้าเรานอนทับท่านนี่แล้วก็นำท่านออกมาวางไว้หน้าอกแล้วก็ตื่นขึ้นจากความฝัน แล้วก็รีบเข้าห้องพระเลยทีนี้โอ้เรามาเจอท่านวางอยู่บนตะกร้าสุดเหนือสุดเหนือทุกองค์เลยทีนี้องค์บุรพาพยัคฆ์เนี่ย องค์ผ่านศึกเนี่ย ที่ให้ชื่อว่าองค์บุรพาพยัคฆ์ก็เพราะว่าองค์นี้มันเหมือนกับองค์ลูกนายพลท่านหนึ่งนะครับ พ่อท่านเป็นนายพลเอกทหารบกนะครับสมัยปี 2521-22 เนี่ย เขมรแดงทหารยวนบุก กิ่งอำเภอโคกสูงบุกอำเภอตาพระยา สมัยนั้นขึ้นอำเภอตาพระยานะครับตอนนี้ขึ้นอำเภอโคกสูงแล้วนะครับหมู่บ้าน หนองหมากมุ่นนะครับช่วงนั้นเนี่ย ก็เรียกว่า ยวนบุกเขมรแดงบุกนะครับ พ่อใหญ่มหาอยู่อำเภอตาพระยาพอดีในสมัยนั้นนะครับนอนนี่เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวนะครับ นายพลท่านนี้ท่านไปออกรบในสมัยนั้นนะครับท่านโดนระเบิดนี่กระเด็นไป3 เม็ดลูกน้องตายไป 3-4 คนนะครับ แล้วก็ท่านกับ มือที่ถือวิทยุสื่อสารน่ะทหารติดตามที่ถือวิทยุสื่อสารก็ไม่เป็นไรบาดเจ็บเล็กน้อยตัวท่านก็บาดเจ็บเล็กน้อยแต่ว่าทหารในกลุ่มตายไป 3-4 คน เจอลูกปืนใหญ่ของทหารยวนนะครับ แล้วท่านก็รอดปลอดภัยมา แล้วท่านก็เอาพระองค์นี้ให้กับลูกชายแล้วลูกชายท่านก็มาที่สมาคมหนึ่งนะครับ แล้วพ่อใหญ่มหาก็ ไปพูดคุยกับครูบาอาจารย์สมาคมมาเจอกันแล้วก็มาเทียบเคียงกันดูปรากฏว่าพระองค์ของ ผู้ใหญ่มหาเนี่ยเหมือนและคล้ายๆนะครับเหมือนและคล้ายกับ พระองค์บุรพาพยัคฆ์ที่นายพลท่านนี้ให้ลูกชายมานะครับพ่อใหญ่มหาดูแล้วมันเหมือนและมันคล้ายพิมพ์เดียวกันนะครับพิมพ์เดียวกันเนื้อหามวลสารคล้ายกัน เพียงแค่ว่า พระของท่านนายพลนี่ผ่านการใช้มา ถูกเหงื่อถูกผิวถูกร่างกายมานานก็เลยสึกหรอไปบ้างบวกกับเนื้อ ความเค็ม อากาศไออุ่นแทรกซึมเข้าไปในเนื้อพระของท่านนี่จะหนึกนุ่มฉ่ำสีเขียวเหมือนก้านบุหรี่แห้งดูนวลตามากเลยนะครับ แต่ของพ่อใหญ่มหานี่จะเป็นพระที่ยังไม่ผ่านการใช้นะครับแต่เก่าเก็บ ความหนึกนุ่มความมันวาว ก็แตกต่างกันแต่เนื้อหามวลสาร เหมือนกัน พ่อใหญ่มหาก็เลยตั้งชื่อให้ท่านว่าเป็นองค์บูรพาพยัคฆ์นะครับ องค์นั้นนะครับ อย่างนี้นะครับจึงทำให้เรารู้ว่า พระสมเด็จเนี่ย นะครับถ้าเราไม่มีกำลังเงินแต่เรามีกำลังความรู้นี่เราต้องได้เจอแน่นอนนะครับเพื่อนๆ หรือพระสมเด็จ ในปัจจุบันเนี่ยเมื่อ10กว่าปี20กว่าปีให้หลังเนี่ยอยู่ในตลาดล่าง500ถึง 1,000 เนี่ยปัจจุบันนี้เปลี่ยนมือไปเป็นพระแท้นะครับ อย่างนั้นดังนั้น พระแท้ยังมีอยู่นะครับอยู่ที่ว่าบุญวาสนาโอกาสใครจะเป็นคนเจอนะครับ อย่างองค์นี้นะครับเพื่อนๆดูองค์นี้ลักษณะเนื้อเน่าครับเนี่ย เนื้อเน่า เราเห็นอย่างนี้รู้เลยนะครับนี่ เนื้อหามวลสารของท่านเนี่ย เป็น ลักษณะเนื้อข้าวสุกนะครับเพื่อนๆองค์นี้ พ่อใหญ่มหามี2องค์นะครับนี่ อย่างนี้แหละครับเรียกว่าเนื้อข้าวสุกดูใสมันวาวมีเม็ด ขุ่นขาวใสเทาผุดขึ้นในเนื้อองค์พระเห็นไหมครับนี่ องค์พระประธานเราจะเห็นเส้นนิสีธนะเส้นผ้าทิพย์หรือเส้นวาสนาผุดขึ้นเนี่ย นะครับ แล้วเราก็จะเห็นเส้นบังคับพิมพ์ ช่วงปลายของยุคปลายนี่ชัดเจนนะครับ ลักษณะซุ้มระฆังนี้ได้สมมาตรนะครับ เราดูฐานหมอนรองสิงห์นะครับนี่ คมชัดนะครับเนี่ยฐานหมอนรองสิงห์คมชัด ฐานสิงห์นี่ก็เหมือนลักษณะเรือสำเภามีเนื้อนะครับเนื้อมวลสารนี้ลดลั่นกันลงมาดูเป็นธรรมชาตินะครับ ดูลักษณะคราบฟองเต้าหู้เนี่ย เป็นสีดำแล้วนะครับ ซึ่งผ่านการใช้มานะครับองค์นี้ เห็นไหมครับนี่คือพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อ ข้าวสุกนะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับทีนี้ ด้านหลังท่านเป็นยังไง เพื่อนๆดูด้านหลังนะครับนี่ ด้านหลังเราจะเห็นลักษณะเนื้อไม่แตกต่างกับด้านหน้านะครับ เพราะว่าเราเห็นเป็นคราบ ดำใสมันวาวนี่คราบดำก็เห็นนะครับคราบใสมันวาวเหมือนฟองเต้าหู้นี่ก็เห็นนะครับ ลักษณะขอบข้างนี่ก็ไม่เป็นคมสันกับมนทื่อเลยนะครับนี่ แล้วก็แตกหักชำรุด เห็นไหมครับ นี่คือความงามนะครับมันวาวหนึกนุ่มของสมเด็จแท้วัดระฆังนะครับ เมื่อเราดูด้านหลังอย่างนี้แล้วเรามาดูด้านข้างกันนะครับทีนี้ ด้านข้างเป็นยังไงครับด้านข้างนี้เป็นลักษณะข้าง บล็อกพิมพ์ที่สำเร็จแล้วนะครับนี่ เทมวลสารลงบล็อกแกะวางนะครับไม่มีร่องรอยการปาดจากหน้าไปหลังหรือหลังมาหน้านะครับนี่ เห็นไหมครับ ดูงามมากเลยนะครับนี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อข้าวสุกนะครับ อันนี้พ่อใหญ่มหายังไม่มีฉายาตั้งให้ท่านนะครับ พ่อใหญ่มหามีสององค์นะครับที่เป็นเนื้อข้าวสุก องค์ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี่คือองค์บุรพาพยัคฆ์นะครับ เพราะว่าไปเหมือนกับองค์ที่นายพลทหารบกท่านมีท่านหนึ่งนะครับเลยตั้งชื่อให้ท่านนะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่คือขอบเรียกว่าขอบที่สำเร็จแล้วนะครับเทมวลสารออกจากบล็อกแกะวางนะครับเรามาดูด้านหน้านะครับ นี่คือลักษณะเนื้อข้าวสุกเขาจะใส ใสมันวาวนะครับเราส่องนี่เพื่อนๆดูนะครับนี่เราส่องด้วยกล้อง 15x เราก็เห็นแล้วครับนี่คือความใสขุ่นมัว เทาในเนื้อองค์พระเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ แทรกซึมอยู่ในเนื้อองค์พระเลยนะครับ นี่ก็ลักษณะ คราบเนื้อเน่านะครับนี่แข็งแกร่งนะครับนี่ เพื่อนๆดูแล้วถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ